ปัญหาของคนสมัยนี้นะคะ นอกจากจะไม่มั่นใจในตัวเองแล้วนะคะ ยังไม่มั่นใจในชีวิตของตัวเองด้วยค่ะ ไม่มั่นใจว่าชีวิตเราอะดีอยู่แล้ว หลายๆคนนะมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าชีวิตฉันยังไม่ดีพอจิตตกไปเองนะคะ ชีวิตที่ดีเนี่ย มันคำนิยามมันหายากมากเลยนะว่าชีวิตที่ดีมันคืออะไร ครูก็ตอบไม่ได้จริงๆไม่มีใครตอบได้หรอก ไม่มีใครเป็นผู้เชี่ยวชาญมันมานั่งชี้ว่า เอ๊ะ คนเดินมาสิบคน แอะ ไอ้นี่ชีวิตดีเว้ย ไอ้คนนี้ไม่ดี ไอ้คนนี้ดี ไอ้คนนี้ไม่ดี ไม่ใช่ มันแบ่งไม่ได้ ครูไม่สามารถ คนเดินมาสิบคนแล้วมาบอกครู แล้วมาเล่าชีวิตของเขาทั้งชีวิตให้ครูฟัง แล้วให้ครูมานั่งตัดสินว่า เอ้ย ไอ้คนนี้ เออ ไอ้คนนี้ชีวิตดี แกสองคนน่ะไม่ดี ไอ้เจ็ดคนแปดคนเนี่ยเขาดี เราไม่มีสิทธิ์รู้ และไม่มีสิทธิ์ตัดสินชีวิตใครว่าดีหรือไม่ดี แต่การที่เราคิดว่าชีวิตเราอะมันดีอยู่แล้วอะ เนี่ยเขาเรียกว่าเมตตา เมตตาก็ตัวเอง คนเราอะมักจะมีเมตตากับคนอื่นรู้ป่ะ เวลาใครเขาเอ่อไม่สบายใจ เราจะไปปลอบใจเขา เราจะบอกว่า เออไม่เป็นไรเธอ อ่ะเพื่อนทำกระเป๋าสตางค์หาย ไม่เป็นไรเธอ เธอไม่เจ็บตัวก็ดีแล้ว เธอคิดซะว่าฟาดเคราะห์นะ อ๋อ ทีเวลากับคนอื่นเนี่ย เราอะรู้จักปลอบเขา เรารู้จักบอกเขาว่า เออ คิดซะว่าฟาดเคราะห์นะ ไม่เป็นไรนะ ถึงมันจะหายเดี๋ยวก็ซื้อใหม่ได้ ของมันหายดีกว่าแกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ที่อย่างเงี้ยได้ แต่พอกับตัวเองอะ ดันใจร้ายซะงั้นน่ะ ดันคิดว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย เรามันล้มเหลว เรามันไม่ประสบความสำเร็จ เรามันไม่เก่ง เรามันไม่มีความสามารถอะไรหลายๆคนที่เขาเอ่อเข้ามาที่ครูคุยด้วยแล้วเขาแบบเอ่อเป็นซึมเศร้า วิตกกังวลนอนไม่หลับ panic insomnia เหล่านี้นะ เวลาที่ครูให้เขาพูดถึงตัวเขาในทางอ่านึกถึงข้อดีของเขา นึกไม่ค่อยออกนะ เขาแทบจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา และเขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตเขาแย่ อืม ซึ่งอย่างที่ครูบอกนะว่า ครูไม่มีสิทธิ์รู้ว่าชีวิตใครดีไม่ดี มันตัดสินไม่ได้ เวลาที่เรา มันอยู่ที่ด้านที่เรามองไง ถ้าเราเป็นคนวัตถุนิยม พูดง่ายๆ ถ้าเรามันหน้าเงินน่ะ เราก็จะเห็นว่าไอ้คนมีเงินเนี่ยชีวิตมันดี เออ บางทีเพราะเราขาดเงิน เพราะสมมติ สมมติเราเป็นคนที่แบบเดือดร้อน เออ เช่นว่าเราต้องใช้เงินในการรักษา เอ่อ พ่อแม่ เอ่อ เราพูดง่ายๆเรามีภาระเยอะ เรามีภาระเยอะ แล้วเราหาเงินได้น้อย เราก็เลยรู้สึกว่าเงินน่ะคือสิ่งสำคัญ อืม เพราะว่าเราขาดเงิน นี่คือเหตุผลที่บางทีเราเห็นว่าบางคนเขาเป็นเศรษฐี เวลาเขาพูดเรื่องเงิน โอ๊ย เรื่องเงินเรื่องเล็กนิดเดียวแค่นี้มันอะไรนักหนา ฉันน่ะคิดเรื่องความรักมากกว่า ฉันอกหัก ผู้ชายทิ้ง เอ่อ ผู้หญิงทิ้งอย่างนี้ ทุกข์ใจเรื่องความรักซะเฉยเลย แต่เรื่องเงินไม่เดือดร้อน แต่ในขณะที่คุณไปคุยครูคุยกับอีกคนหนึ่ง เขา ต้องการเงินเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเพราะนั้นเนี่ยเขาเอาเรื่องเงินมาเป็นหลัก นึกออกไหมเพราะฉะนั้นคนที่เอาเรื่องเงินเป็นหลักเขาก็จะคิดว่าเงินน่ะทำให้เขามีความสุขเงินทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นถ้าไม่มีเงินชีวิตก็คือไม่ดี เพราะฉะนั้นชีวิตดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่มัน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 วัดไม่ได้แต่ที่แน่ๆนะ เราต้องรู้สึกดีก่อน ความรู้สึกดีกับชีวิต มันเป็นแรงขับเคลื่อน เหมือนคุณเติมน้ำมันรถอะ ถ้าน้ำมันดีคุณก็วิ่งเอ่อรถคุณก็ไม่พังเร็วแล้วก็เครื่องก็เอ่อรถคุณจะวิ่งได้ไกลถ้าคุณน้ำมันดีถ้าเกิดคุณเติมน้ำมันผิดชนิดเติมน้ำมันหรือว่าบางอย่างที่มันแบบ ทำให้เครื่องพัง นั่นน่ะคือสิ่งที่เรียกว่าความคิดลบ ความเอ่อทัศนคติเชิงลบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่มีต่อตัวเองอันนี้คำเครื่องพังแน่นอน แน่นอนเลยเช่นอะไรบ้างจะทำอะไรเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า โอ๊ยก็ให้คนอื่นเขาทำเถอะ คนนั้นเขาเก่งคนนี้เขาเก่ง ฉันน่ะไม่เก่งหรอกอ่ะ เนี่ย นี่นี่คือส่วนหนึ่งที่เราเราดูแคลนตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีที่มาที่ไป แต่คุณจะไม่ให้โทษนะเออไม่ใช่โทษเพราะพ่อฉันเพราะแม่ฉันเพราะครูเพราะนู่นคนนี้ใช่ บางคนเขาสร้างบาดแผลให้เรา จากคำพูดของเขาที่เขาไม่ได้ตั้งใจอาจจะไม่ได้ระวังคำพูดพูดอะไรบางอย่างที่มันสร้างปมให้เรา แต่อย่าลืมว่าคนที่เก็บเอาไว้คือเราเอง เก็บเอาไว้แล้วก็มาด้อยค่าตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอชีวิตตัวเองยังไม่ดีพอ อืม เพราะว่ายังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่มีตังค์โน่นนี่นั่นอันนี้ครูเจอเยอะมากเลยคนที่คิดว่าชีวิตตัวเองยังไม่ดีพอ ทีนี้ พอเราคิดแบบนี้ปั๊บ ไม่ชอบชีวิตตัวเอง ไม่ชอบชีวิตตัวเองเราจะไม่ชอบใครไม่ชอบตัวเราเองด้วย เออ มันสะท้อนนะคะ สุขภาพจิต ของคนที่เอ่อคนคนที่ไม่ชอบตัวเองแน่นอนสุขภาพจิตต้องไม่ดีและ หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองสุขภาพจิตไม่ดี คือเขาไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่โลกภายในของเขาแต่เขาโทษว่าปัญหามันอยู่ที่โลกภายนอก เราจะเจอเยอะในคำครูจะสังเกตได้ง่ายๆเลยมันอยู่ในคำพูดของเขาค่ะ ครูไม่ได้จับผิดนะแต่ครูอยากให้ทุกคนจับตัวเอง จับผิดตัวเองดักตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนหนึ่งเราเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าวะที่พูดแบบเนี้ย เออ เช่นอะไรบ้าง ในโลกเนี้ย มันไม่มีหรอกคนที่ไม่เห็นแก่ตัว โลกเนี้ยมีแต่คนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละอ่านี่คือคำพูดหนึ่ง ของคนที่ไม่รู้สึกดี กับชีวิต เออ ไม่มีหรอกรักแท้อะ อ่ะ นี่ก็ใช่ จริงๆอ่ะ มันเกิดจากบาดแผล คนคนเนี้ย เคยมีความรัก เคยถูกหลอก เออ เคยถูกหลอก แล้วก็เลยกลัวความรัก สร้างกำแพงขึ้นมา แล้วก็สร้าง เขาเรียกนะ เลเบล อะ เขียนป้าย สร้างความเชื่อขึ้นมาว่า โลกนี้ไม่มีรักแท้ อืม ในความเป็นจริง ถ้าเราไม่ติดป้าย ถ้าเราไม่มีปม ไม่มีแผลในใจอะ คนที่มองโลกตามความเป็นจริงอะ จะต้องพูดแบบนี้ คนเรามนุษย์ทุกคนมีทั้งคนที่เป็น อ่า รักจริง รักแท้ก็มี คนที่หลอกลวงก็มี คนที่เจ้าชู้ก็มี คนที่ซื่อสัตย์ก็มี มันมีทุกชนิดเลย มีทั้งรักแท้และไม่แท้ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอใคร ถ้าเราไปเจอคนนี้ คนดี รักจริง รักเดียวใจเดียว อันนี้ค่ะรักแท้ไง เราเจอรักแท้ แต่ถ้าเราไปเจอคนกันล่อน คนที่นอร์ซิสซิส คนเห็นแก่ตัว ใครมีประโยชน์เขาก็รักคนนั้น เราหมดประโยชน์เขาก็เลิกรักเรา เราก็เลย เราก็เลยรู้สึกว่าคนมันเป็นเหมือนในคนนี้หมด นี่ไง คือเราไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริง เรามองโลกจากประสบการณ์ชีวิตเรา ครูเจอหลายคนเลยที่เขาเคยผิดหวังเรื่องความรัก แล้วเขาก็เกลียดความรักไปเลย เพราะเขาเอา standard เขาคิดว่าสิ่งที่เขาเจอเป็น standard อืม ว่าเนี่ยแบบเนี้ยต้องไม่ดี ความรักเป็นเรื่องไม่ดี เขาก็เลยจะกลัว ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ อืม ไม่กล้าเริ่มต้นกับคนดีๆด้วย เพราะเขาคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับคนดีๆ เพราะเขาเคยเจอคนไม่ดี สิ่งเหล่านี้มันเป็น mindset นะ ซึ่ง mindset ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะ ครูจะไม่โทษนะว่าเขามี mindset ไม่ดี เพราะว่าบังเอิญ บังเอิญว่าเขาไปเจอสิ่งที่ทำให้เขาเป็นปมไง สิ่งที่ทำให้เขากลัว แล้วเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครจะเจออะไรนะ เรา ถ้าเราไม่ไปนั่งในจุดที่เขาอยู่ เราไม่ไปสวมรองเท้าของเขา เรา เราไม่รู้หรอกว่าทำไมคนคนนี้เป็นแบบนี้นะ คนที่ไม่รู้สึกดีกับตัวเองเนี่ย ชีวิตเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีน้อยค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาจะด้อยค่าตัวเองนะ และโดยเฉพาะไม่ใช่แค่ความสำเร็จในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องอนาคต เรื่องเนี้ย เขาจะไม่มีความประสบความสำเร็จเรื่องความสัมพันธ์ด้วย อืม สุขภาพด้วย หลายทุกเรื่องเลย คนที่ด้อยค่าตัวเองอ่ะ อ่า อย่างบางคนเนี่ยครูชวนเขาออกกำลังกายอ่ะ โอ้ หนูวิ่งไม่ได้หรอก เขาเช็คคิดว่าเขาทำอะไรไม่ได้ แล้วครูก็บอกว่า อ่ะ เธอบอกว่าเธอวิ่งไม่ได้ เธอสามสิบกว่า ครูก็แบบพูด พูดแบบบิ้วไง บิ้ว เธอสามสิบ ฉันห้าสิบกว่า ฉันยังวิ่งได้เลย คือครูบอกเขา เขาบอกเขา เขาสี่สิบ อ่ะ เขาจะสี่สิบแล้ว เขาบอกสาม สามสิบกว่าจะสี่สิบ ครูบอก นี่ฉันห้าสิบกว่าแล้วฉันยังวิ่งได้เลย ก็ครูเก่งอ่ะ ก็หนู อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันไม่เกี่ยว ที่ครูวิ่งได้ ที่อายุห้าสิบกว่าแล้วครูยังวิ่งได้ เพราะครูเชื่อว่าครูวิ่งได้ไง เออ บางคนนะเคยเป็นนักกีฬาด้วยสมัยก่อน อันนี้ครูเคยเจอกับเคสบางเคสเขาเป็นนักกีฬามาก่อน แล้วเขาบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา พอบาดเจ็บปั๊บเลิกเลย เออ เขารู้สึกล้มเหลวไปทันที คือเขา เขาอยู่กับปมอ่ะ อืม น่ะ อยู่กับความรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ตัวเองบาดเจ็บ ก็ไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ย จริงๆอ่ะ มัน การที่หลายๆคนน่ะ รู้สึกว่าชีวิตเขาอ่ะ ไม่ดีอะ จริงๆแล้วส่วนใหญ่นะ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดี นึกออกไหม พอเจอประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดี ก็เลยรู้สึกว่าเหมารวม เกิดภาพเหมารวม ว่าเราจะต้องเจอแบบนี้อีก เหมือน เหมือนที่อย่างที่บอกไง ที่ครูเคยเจอคนที่มีความทุกข์หลายๆคนที่เขาเคยเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เจอความรักที่ไม่ดี เขาก็เลยรู้สึกว่าโลกใบเนี้ยไม่มีรักแท้ มันเป็นความคิดแบบเหมารวม ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ถ้าไม่ได้มี ไม่ได้มี อ่า สติในการรับรู้เรื่องราวต่างๆ เหมือนสื่ออย่างนี้เหมือนกัน บางคนเนี่ยพอดูข่าวเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ยศาสนาเนี่ย เรื่องพระ พระกสีกานู่น พอเราดูข่าวนะ แล้วข่าวก็ข่าวเดิม พระก็รูปเดิม มีอยู่ไม่กี่รูปหรอก แต่ว่าพระดังหน่อย อ้าว ก็ต้องดังสิ ก็ต้องรวยสิ ถ้าไม่รวยไม่มีสีกาเข้ามาไง เพราะฉะนั้นวัดนั้นก็ต้องเป็นวัดดัง วัดดัง พระได้ตังค์เยอะก็มีสีกาเข้ามา แต่คุณสังเกตดีๆ เวลาที่คุณดูข่าวอะ ก็รูปเดิมอะ ก็ข่าวรูปเดิม ก็เจ้าอาวาสวัดนี้ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดนี้ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดนี้ มีแต่ดังๆทั้งนั้นเลย เออ แล้ววนไป แล้ววนไปวนมาทีนี้คุณไปเหมารวมว่าพระทุกวัดทั้งประเทศ พระเป็นอย่างนี้หมดเลย มันไม่ใช่ เรามักจะเอาประสบการณ์น่ะมาตั้งเป็น standard คิดอย่างไรไม่ถูก standard เนี่ยมันคือความหลากหลาย วิธีสังเกตนะ ว่าโลกเป็นยังไงนะ เออ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของครูนะ คุณเคยเห็นโลโก้อันนี้ไหมที่เป็นกลมๆอ่ะ หยินหยางอ่ะ ที่มันเป็น เอ่อ นะ เป็นขาวฟากหนึ่งดำฟากหนึ่ง แล้วก็ในฝั่งสีขาวมีจุดสีดำ และในฝั่งสีดำมีจุดสีขาวอ่ะ นั่นแหละ มันมี เอ่อ โลกเนี้ย มีดำในขาว มีขาวในดำ คือไม่มีอะไรขาวจั๊วะ หรือดำปิดปี อืม มันปนๆกันไป ในมนุษย์คนหนึ่งอ่ะ มีด้าน dark แล้วก็มีด้านดี ครูก็มีด้าน dark แล้วก็มีด้านดี แต่บางคนน่ะ อาจจะแบบว่าด้าน dark น่ะ ไม่ได้เป็นอันตรายต่อใคร เออ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ทำร้ายใครก็พอละ เออ ด้านดีก็มี ด้าน dark ก็มี มันจะ มัน มัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีด้านดีเยอะหน่อย ด้าน dark น้อยหน่อย อ่า มีขาวในดำ มีดำในขาว อาจจะเป็นเทาใช่ปะ แต่มันจะเป็นเทาแบบไหน เทาเฉดไหนเท่านั้น มันเป็นเทาแบบ เทาสว่าง เทาออกไปทางขาว หรือว่าเทามืดๆ ใช่ไหม แต่เรา มนุษย์เราอะ คนเราคนคนหนึ่งอะจะเป็นคนเทาๆ จะเป็นคนแบบไหนเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเรารับอะไรมา แล้วเราเชื่อว่าเราเป็นยังไง เราเหมารวมหรือเปล่า เราสรุปหรือเปล่า เราตัดสินง่ายเกินไปไหม เนี่ยเราไปเจออย่างนี้มาปั๊บเราคนทั้งโลกเป็นอย่างนี้หมดเลย โอ้เราโดนโดนผู้หญิงหลอกมา โดนผู้ชายหลอกมา ผู้ชายเลวทั้งโลกเลย ผู้หญิงเลวทั้งโลกเลย ดูข่าวพระขึ้นมาแบบพระสีกานี่ไง พระมันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดแหละ มันไม่ใช่ เพราะนั้นเนี่ยที่ครูบอกแบบนี้เพราะว่าหลายคนน่ะไปเจอประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดี ตั้งแต่วัยเด็ก ตั้งแต่สาวๆ ตั้งแต่แล้ว พออายุเยอะขึ้น บางคนกลายเป็นมนุษย์ป้าค่ะ มนุษย์ป้า คุณเคยเห็นมนุษย์ป้าไหมที่อาละวาดที่แบบไม่ยอมใคร ฉันเคยเป็นคนดีมาแล้ว ฉันเป็นคนดี เพราะว่าเขาคิดว่าเขาต้องร้ายเขาถึงจะอยู่รอด หลายคน เอ่อ หลายคนไม่รู้ว่าที่เราเป็นแบบเนี้ย สุขภาพจิตเราเสียเนี่ย เพราะว่าเราเอาประสบการณ์มาตั้ง เราไม่รู้ว่าเราไม่เห็นโลกตามความเป็นจริงเนี่ย พูดง่ายๆ เรา เราเห็นโลกในแบบที่เราเชื่อว่าเป็นแบบนั้น เราจึงมีความทุกข์ เราจึงมีความซึมเศร้า เราจึงรู้สึกว่าเราไม่ชอบสังคม หลายคนพอเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆ เราก็เลยไปตั้ง standard ว่าโลกนี้มีแต่คนโกหก มีแต่คนเสแสร้ง มีแต่คนไม่จริงใจ มีแต่คนหลอกลวง มีแต่ อ่า ลบๆๆ แล้วทีนี้เราก็เลยกลายเป็นคนที่ เอ่อ ไม่อยากเจอใคร เนี่ยไง มาละ introvert ละ เริ่มไม่อยากเจอใคร ไม่อยากพบหน้าใคร อยากอยู่บ้าน บางคนไม่อยากไปสมัครงาน มีบางคนไม่อยากไปทำงาน ไม่อยากไปเจอ มันมีโลกนี้มีแต่คนไม่ดี เพราะว่าเราเนี่ยเอาประสบการณ์ด้านลบๆเพียงบางส่วน แล้วก็เอามาเหมารวมว่าชีวิตเป็นแบบนี้แหละ โลกนี้ไม่มีคนดี โลกนี้ไม่มีรักแท้ โลกนี้ทุกคนไม่มีคนจริงใจต่อกัน มีแต่คนสวมหน้ากากเข้าหากัน มีแต่คนเสแสร้ง มันไม่ใช่ โลกนี้มีคนหลากหลายมาก ถ้าเราเห็นโลกตามความเป็นจริง เราจะไม่ เอ่อ ไม่รู้สึกดาร์กนะ เราจะกล้าที่ออกไปใช้ชีวิต หลายคนเป็นซึมเศร้าเนี่ยจะดีขึ้นเลย ถ้า ถ้ามองใน ใน โอ้ย เวลาในคลิปหมดเขาเตือนมาละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามดูคลิปต่อไปละกัน แล้วถ้าใครต้องการแอดไลน์ปรึกษาเป็นการส่วนตัวค่อยจองเวลา ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ค่ะ